สถาปนาพระอิสริยยศและพระอิสริยศักดิ์ให้สูงขึ้น ให้ทรงรับพระราชบัญชาและสัปตปฎลเศวตฉัตรเพื่อเป็นพระเกียรติประวัติสืบไปตามโบราณคติยราชประเพณี จึงมีพระบรมราชโองการดำรัสสั่งให้สถาปนาเฉลิมพระนามว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2520 ด้วยทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ที่จะทรงนำวิชาการที่ทรงศึกษาทำประโยชน์แก่แผ่นดิน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงทรงศึกษาต่อระดับมหาบัณฑิต ทั้งสาขาวิชาจารึกภาษาตะวันออก คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากร และสาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงสำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา 2522 และ 2524 ตามลำดับ ในปีการศึกษา 2529 ทรงสำเร็จการศึกษาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพัฒนศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ด้วยทรงสนพระทัยในงานด้านการพัฒนา ที่ใช้การศึกษาเป็นปัจจัยหลักเพื่อสร้างและพัฒนาความรู้ความคิดของประชาชน รวมทั้งเป็นเครื่องมือพัฒนาชุมชนและสังคม สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงใฝ่พระทัยในการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง ทรงศึกษาภาษาต่างประเทศจนทรงเชี่ยวชาญหลายภาษา ทรงใช้ความรู้และทักษะทางภาษาเป็นกุญแจเปิดโลกกว้างเพื่อการพัฒนาประเทศ และทรงสร้างสัมพันธไมตรี การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวิชาการแขนงต่างๆ จนทรงเป็นที่ยกย่องในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังทรงพระปรีชาด้านอักษรศาสตร์ บทพระราชนิพนธ์เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่า ทั้งวรรณศิลป์และความคิด ทรงเน้นการอนุรักษ์และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทย จนได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายพระราชสมัญญาว่า เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย และวิสิตศิลปิน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับราชการประจำ เป็นทูลกระหม่อมอาจารย์ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า และด้วยพระวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาที่กว้างขวาง พระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ล้วนก่อเกิดผลต่อเนื่องที่เป็นรูปธรรม